อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียวครับ เป็นกระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบที่ กินดอกมันนะครับ เนี่ย โอ้โหสมบูรณ์จริงๆอันนี้กระเจี๊ยบเขียวพันธุ์ของพี่ต้อมการ์เด้นเพนให้มาครับเนี่ยโอ้โห ใบใหญ่มากเลยพี่ต้อมโอ้โห สมแล้วมัน ออกดอกแล้วครับนี่นี่นี่เริ่มติดดอกแล้วนี่นี่นี่ เห็นไหมครับ <laughs> โอ้ สมบูรณ์จริงๆไม่ต้องบำรุงอะไรมากเลย นี่ครับบวบเต็มเลยนี่โอ้โห ข้างนอกนี่เยอะเลยครับนี่ ติดเต็มเลย เยอะมาก สวัสดียามเย็นๆครับ วันนี้ มาอัปเดต แปลงผัก น้อยๆอยู่ที่ขอบสระ ขอบ สระ อยู่ที่ขอบสระของหมู่บ้านครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็ตัดหญ้าไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ถึงนี่ ยังเหลือนี่ครับเหลือหน่อยหนึ่ง <laughs> ตัดหญ้าเรียบร้อยก็เตรียมเดี๋ยวไถครับเดี๋ยวไถถ้าฝนไม่มานะครับ วันสองวันนี้คงได้ไถ เดี๋ยวเราไปดูกระเจี๊ยบดูบวบก่อนครับโอ้โห ดูผลงานเราหน่อยเป็นไง ครับนี่กระเจี๊ยบครับ กำลังขึ้นงามครับไอ้นี่ที่เห็นนี่เป็นกระเจี๊ยบสีม่วงนะครับนี่ กระเจี๊ยบสีม่วงครับ ขึ้นงามเลย เนี่ยใบก็จะเป็น ออกสีดำๆม่วงๆแดงๆหรือสีอะไรดีสีม่วงๆนะครับ ม่วงๆออกแดงนิดนึงครับนี่ครับ นี่ครับส่วนบวบตอนนี้แม่ เราได้เก็บผลแล้วครับบวบ ปลูกบวบเหลี่ยมกับบวบบวบหวานออกแต่บวบเหลี่ยมครับนี่ที่เห็นนะครับ อุ้ย <laughs> นี่ ลูกกำลังงามนี่ครับ กำลังงาม เนี่ยครับจะเห็นติดเยอะพอสมควรครับเห็นไหมครับดอก ดอกงามดอกเยอะเลยครับนี่กำลังติดติดผลครับนี่ นี่ครับ เยอะเลย เราปลูกอินทรีย์ครับไม่ต้องห่วง ความปลอดภัยเต็มร้อยนี่ครับออกดอกเต็มเลย นี่ครับจะเห็นว่า แตกยอดดีมากเลยครับ ปลูกบวบนี่จำไว้เลยครับ พอเขาแตกก็ออกยอดนี่เด็ดยอดเลยครับพอเด็ดยอดนี่เขาจะแตกเห็นไหมครับนี่แตกออกเต็มเลยนี่จากการเด็ดยอดนี่เห็นไหมครับ ตรงปลายนี่ผมเด็ดยอดแบบนี้ แตกดีครับออกดอกเต็มเลยมองข้างนอกมันก็เหลืองนี่ครับ ติดลูกเยอะ เยอะครับนี่นี่ครับ นี่ครับ ลงบวบเหลี่ยมกับบวบบวบหวานทำไมออกแต่บวบเหลี่ยม <laughs> เอ้ยนี่ครับ กระเจี๊ยบสีม่วงรอดูผลครับรอดูผลเขานี่ครับ ตัวนี้ มาฐานนี้จะเป็นกระเจี๊ยบสีขาวครับเนี่ย เจี๊ยบสีขาวต้นสีเขียวครับนี่ครับ โอ้โหบวบนี่งามจริงๆเลยครับเห็นไหมครับ ทำค้างเขาขึ้น นี่ครับ นี่ก็จะเป็นกระเจี๊ยบ สีขาว บวบงามๆเลยครับขึ้นออกเยอะเลยออกเยอะเลย ดอกเต็ม เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ ออกดอกเยอะเลยครับ เริ่ม เริ่มได้ผลเริ่มได้กินแล้วครับเก็บกินได้แล้ว
ไลฟ์สดแล้ว
<laughs> อ่าครับเห็นไหมครับดอกเต็มเลย
ไลฟ์ไลฟ์สดแล้ว
เก็บไปกินเลยนะเห็นเนี่ยมันเยอะไม่ต้องห่วงหรอกเก็บไปเลย
บ่เป็นหยังดอก
เออเจ้าของไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรเก็บไปเลย
อ้าวคือว่ามีดอกเหลี่ยมหมดเนาะ
เออมีแต่เหลี่ยม
เออคือว่ามีเหลี่ยมหมด
แหมแปลก บวบหวานไม่ออกเลย
บ่ไป
เนี่ยขนาดนี้เก็บกินได้แล้วนี่นี่ นี่ขนาดเนี้ยเนาะ
อืม
เออ แต่ใหญ่กว่านี้เดี๋ยวจะแก่
แก่แล้ว
อืม
เดี๋ยวก็แก่แล้วมันน้อยดอกเด้อ
เออเนี่ยยัง บอกเก็บเก็บไปเลย ผมไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร เนี่ยครับ ฝั่งนี้เป็นกระเจี๊ยบแดงโอ้โหเห็นบวบเห็นไหมครับขึ้นเต็มเลย นู่น ไล่ขึ้นไปยอดโอ้โห ดูตรงยอดเขาครับ ดอกเต็มเลยนะครับ แม่ ติดลูกสมบูรณ์อยู่ครับสมบูรณ์มาก เนี่ยครับฝั่งนี้เป็นกระเจี๊ยบแดง อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียวครับเป็นกระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบที่ กินดอกมันนะครับเนี่ย โอ้โหสมบูรณ์จริงๆอันนี้กระเจี๊ยบเขียวพันธุ์ของพี่ต้อมการ์เด้นเพนให้มาครับเนี่ยโอ้โห ใบใหญ่มากเลยพี่ต้อมโอ้โห สมบูรณ์จริงๆโอ้โห นี่ครับอันนี้กระเจี๊ยบแดง นี่ครับ กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบขาวกระเจี๊ยบม่วงแล้วก็กระเจี๊ยบเขียวกินดอกครับเนี่ย ตรงนี้ติดๆกันเลยครับกระเจี๊ยบแดง <laughs> เห็นครับติดๆกันเลย แถวนี้ติดกันเลยครับขึ้นเพริศงามเลยครับ เห็นไหมครับ เสียดายบวบหวาน ไม่ออกเลยออกแต่บวบเหลี่ยม เห็นไหมครับดอกเต็มเลย โอ้นี่ตรงนี้เยอะครับโอ้โหนี่กระเจี๊ยบเขียวดู ใบใหญ่สมบูรณ์มากเลยของพี่ต้อม พันได้จากพี่ต้อมให้มานะโอ้โห แล้วมัน ออกดอกแล้วครับนี่นี่นี่เริ่มติดดอกแล้วนี่นี่นี่ เห็นไหมครับ <laughs> โอ้ สมบูรณ์จริงๆไม่ต้องบำรุงอะไรมากเลย นี่ครับบวบเต็มเลยนี่โอ้โห ข้างนอกนี่เยอะเลยครับนี่ ติดเต็มเลย เยอะมาก นี่ครับ โอ้โห เนี่ยครับเต็มเลย นี่มาถึงนี่เลยกระเจี๊ยบ บวบนี่ ถอยไปแมลงเนี่ยโอ้โหใบก็สมบูรณ์ครับแถวนี้ ปึ๊ดครับ แป๊บเดียวผ่านไปแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว เหมือนไม่นานเลยเหมือนแป๊บเดียวจริงๆครับ นู่นครับ ยาวสุดนู่นนะครับนู่น เนี่ยเดี๋ยวจะทำการไถครับ ไถก็คงจะลง ไถพรวนดินก็ลงน่าจะลงพริกหอมกระเทียมครับสามอย่างแล้วเนาะช่วงนี้ เอาตามฤดูกาลไปเลยดีกว่า <laughs> ครับของที่ต้องกินต้องใช้ประจำโอเคครับวันนี้ เอาบรรยากาศ สวนน้อยๆ ไม่น้อยแล้วครับเหนื่อย <laughs> เล่นซะเหนื่อยเนี่ยครับขอบสระของหมู่บ้านครับ เอามาให้ ชมอัปเดตกระเจี๊ยบแล้วก็บวบครับโอเคขอบคุณครับที่รับชมรับฟัง